วันนี้นักข่าวก็ยังคงปักหลักอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบิ๊กต่อเคยให้สัมภาษณ์แบบมีวิชามารเสี้ยมให้คนทะเลาะกัน แล้ววันนี้มันมีข่าวว่าบิ๊กต่อคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะแถลงเปิดใจ นักข่าวก็พยายามไปเกาะติดอยู่คุณผู้ชมฮะจนล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยท่านจะเข้ามาหรือเปล่า ท่านอัชยนไกรทองท่านบอกอย่างนี้ฮะบอกวันนี้ยังไม่มีการประชุมวาระพิเศษใดๆจากพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนื่องจากต้องรอความชัดเจนในการมอบหมายนโยบายและการกำหนดตำแหน่งหน้าที่ของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ละคนก่อนรวมไปถึงการหารือกับส่วนที่เกี่ยวข้องวันนี้ก็เลยไม่ทราบว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์จะเดินทางเข้ามาสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่ครับ
คงรอสักนิดหนึ่งในเรื่องของ ท่านผบ.ตร.ท่านพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับในเรื่องของทั้งนโยบายทั้งเรื่องของการแบ่งมอบหมายหน้าที่คงกำลังดำเนินการอยู่นะครับท่านได้พิจารณาแล้วนะครับคิดว่าก็คง เร็วๆนี้ในการที่จะออกมาเป็นตัวหนังสือหรือว่ามีการพูดคุยหรือมีการประชุมกันนะครับก็คงจะต้องเป็นเรื่องของ กำหนดการที่จะออกมาในเร็วๆนี้ครับ
และก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้มีภาพของบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กคุณผู้ชมโอบเอวกันนี่เหมือนเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วและก่อนหน้านี้เนี่ยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนเรียกบิ๊กโจ๊กมาคุยเพื่อแก้ปัญหาภาพรวมขององค์กรตำรวจเคลียร์กันทุกเรื่อง เพราะว่าเป็นพี่น้องกันแล้วก็บอกเปิดเผยคำพูดแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ ผมเนี่ยพูดกับบิ๊กโจ๊กในคืนนั้นบอกว่าในชีวิตของพี่พี่บอกกับโจ๊กเสมอว่าถ้าขาดจากพี่ไปแล้วเองหาคนที่จริงใจกับเองแบบพี่ไม่ได้หรอกซึ่งระบุว่า ท่านบิ๊กต่อเนี่ยเป็นคนจริงใจไม่มีเล่ห์เหลี่ยมคิดอย่างไรจะพูดไม่เคยแทงใครข้างหลังถ้าเอาก็เอากันซึ่งหน้าแล้วก่อนหน้านี้ท่านก็ให้สัมภาษณ์กับนิตยสารเปิดใจวิชามงวิชามารการเสี่ยมกันเดี๋ยวรอติดตามในข่าวเย็นของช่องวันวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ